สวัสดีครับพี่น้องชาววัว หากท่านผู้ชมผู้ที่ได้ติดตามช่องผมมาสักพักแล้วนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับที่ผมจะเน้นผมจะพูดประจำในช่องของผมนะครับเรื่องแรกที่ผมเน้นก็คือการเลี้ยงวัวนั้นมันหนักมันเหนื่อยนะครับเรื่องที่สองก็คือถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ต้องใช้ทุนสูงนะครับการเลี้ยงวัวเนี่ยใช้ทุนสูงมากแล้วก็ใช้ระยะเวลาในในการทำเนี่ยยาวนานนะครับข้อสามก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับที่ผมเน้นย้ำในสามเรื่องนี้นะครับก็เพราะว่าคนเลี้ยงวัวนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับร้อยละเก้าสิบร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ยจะมองข้ามสามสิ่งนี้นะครับเมื่อเรามองข้ามมันนะครับเราจะไม่ให้ความสำคัญและเราก็จะไม่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้สำหรับรองรับปัญหาที่เราจะเกิดขึ้นนะครับแทบจะทุกคนเลยนะครับที่เลิกเลี้ยงวัวไปก็เพราะว่าเจอปัญหาสามข้อนี้ทั้งนั้นนะครับมีบางส่วนที่ยังเลี้ยงอยู่แต่ก็ต้องแก้ปัญหาโดยการลดจำนวนวัวลงให้เหลือเท่าที่พอบริหารจัดการได้นะครับเพราะว่าการเลี้ยงวัวให้มันมีกำไรให้มันเลี้ยงตัวเองได้ให้มันยั่งยืนและก็สามารถเลี้ยงตัวเราเองได้นั้นนะครับ มันเหนื่อยมันยากและมันก็ใช้เวลานานนะครับใช้ทุนสูงด้วยนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงวัวนะครับคนที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมเลี้ยง สี่ห้า ตัวผมถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าไม่สามารถเลี้ยงชีพได้ด้วยการเลี้ยงวัวอย่างเดียวนะครับถ้าใครมาบอกว่าการเลี้ยงวัวนั้นมันง่ายนะครับอย่าไปเชื่อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันง่ายจริงเนี่ยป่านนี้คนเลี้ยงวัวเขาก็สำเร็จกันทุกคนทั้งประเทศแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่นะครับที่เป็นเกษตรกรเนี่ยก็จะพยายามทำงานหนักเพื่อจะส่งเสียให้ลูกหลานได้เรียนสูงๆนะครับจะได้ทำอาชีพที่สบายๆนะครับจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยมาลำบากกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกับการทำไร่ทำนานะครับคุณพ่อคุณแม่ของผมก็เช่นกันนะครับท่านไม่เห็นด้วยเลยที่ผมจะมาเลี้ยงวัวนะครับเพราะท่านเชื่อว่ามันลำบากนะครับ ท่านก็พูดกับผมอยู่บ่อยๆนะครับแม้แต่ทุกวันนี้ท่านก็ยังพูดนะครับทำงานอยู่ในเมืองดีๆมีเงินเดือนดีๆก็จะมาเลี้ยงวัวทำไมให้ลำบากนะครับก่อนเริ่มเลี้ยงวัวนะครับ ผมก็คิดว่าการเลี้ยงวัวนั้นไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับแค่ปลูกหญ้าให้วัวกินก็พอแล้วนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาอะไรให้เปลืองนะครับแต่เมื่อผมได้ลงมือเลี้ยงวัวจริงๆนะครับผมก็พบว่ามันมีปัญหาและมันก็ลำบากมากนะครับเอาตั้งแต่แค่ปลูกหญ้านี่นะครับแค่ปลูกหญ้าบำรุงรักษาแปลงหญ้าให้มันได้ผลผลิตเพียงพอที่จะเลี้ยงวัวเนี่ยก็จะเหนื่อยแล้วนะครับแล้วก็ใช้เงินด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้แต่แรงอย่างเดียวปลูกหญ้าคนที่ไม่เคยปลูกนี่ก็อาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่ดูแลรักษาก็จะไม่ได้ผลผลิตนะครับ น้ำแห้งไปน้ำน้อยไปก็ไม่ได้น้ำมากไปท่วมก็เสียหายอีกนะครับปุ๋ยก็ต้องคอยใส่นะครับทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยเคมีนะครับก็ต้องใส่ถ้าไม่ใส่ต้นหญ้าก็ไม่โตโตไม่ทันรอบตัดก็มีเหมือนกันนะครับเมื่อปลูกได้แล้วก็ต้องตัดไปให้วัวกินนะครับตัดเสร็จก็ต้องยกต้องแบกขึ้นรถเพื่อลำเลียงไปให้วัวกินนะครับวัวหนึ่งตัวเนี่ยจะต้องได้กินหญ้าสดนะครับไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของน้ำหนักตัวนะครับอย่างเช่นถ้าวัวหนักสามร้อยกิโลกรัมเนี่ยก็จะต้องได้กินหญ้าวันละอย่างน้อยสามสิบกิโลกรัมนะครับถ้าหญ้าไม่พอน้ำเลี้ยงไม่ถึง ก็จะผอมนะครับหญ้าสามสิบกิโลกรัมก็ประมาณสองกระสอบปุ๋ยนะครับหนึ่งกระสอบปุ๋ยเนี่ยน้ำหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัมนะครับถ้าเลี้ยง สี่ห้า ตัวก็ยังพอไหวอยู่นะครับแต่ถ้าเลี้ยง สี่สิบห้าสิบ ตัวเนี่ย ไม่มีทางไหวแน่นอนนะครับถ้าไม่ใช้เครื่องจักรเครื่องมือช่วยนะครับถ้ามีที่ดินที่มากพอแล้วก็สภาพที่ดินเนี่ยเหมาะสมแก่การทำแปลงหญ้าเพื่อที่จะเอาวัวไปปล่อยแปลงได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสามารถช่วยลดแรงงานลดเวลาในการต้องเกี่ยวหญ้าให้วัวกินได้นะครับแต่ที่ดินก็คือทุนนะครับไม่มีที่ดินก็คือไม่มีทุนนะครับนั่นหมายความว่าเราก็จำเป็นที่ต้องมีทุนมากทุนสูงอยู่ดีนะครับที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนั้นนะครับ ที่บอกว่าเลี้ยงวัวมันยากมันเหนื่อยนะครับมันใช้ทุนสูงแล้วก็ใช้เวลานานนะครับแล้วก็ต้องระวังรักษาเรื่องสุขภาพด้วยเนี่ยผมไม่ได้ต้องการจะชี้ว่า ไม่ควรจะมาเลี้ยงวัวนะครับผมอยากให้คนที่จะสนใจจะมาเลี้ยงวัวนะครับได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ก่อนจะได้เตรียมตัวเตรียมใจของตัวเองให้พร้อมนะครับเมื่อเราลงมือเลี้ยงวัวแล้วนะครับเวลาเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราจะได้สามารถจัดการได้นะครับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของการเลี้ยงวัวก็จะเป็นช่วง สี่ห้า ปีแรกนี่นะครับช่วงเวลาที่เรายังไม่ได้มีผลผลิตวัวมาจัดจำหน่ายนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาสำหรับการลงทุนการควักเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับไม่มีรายได้เข้ามาเลยหลายคนบอกว่าการเลี้ยงวัวนั้นจะลำบากช่วงสามปีแรกนะครับแต่หลังจากผ่านสามปีไปแล้วเนี่ยวัวก็จะเลี้ยงตัวมันเองได้แล้วมันก็จะเริ่มเลี้ยงเราได้ในที่สุดนะครับเราก็จะสบายขึ้นซึ่งคำกล่าวนั้นมันก็ถูกนะครับถ้าเกิดเราซื้อวัวที่เป็นวัววัวแม่ลูกนะครับเลี้ยงสามปีเนี่ยเราก็จะเริ่มขายลูกวัวได้นะครับแต่เนื่องจากผมเลือกที่จะซื้อวัวสาวมากกว่านะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผมเริ่มเลี้ยงวัวนั้นราคาวัวแม่ลูกสูงมากนะครับวัวสาววัวรุ่นนั้นราคาถูกกว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็คือวัวโตแล้วนะครับเวลาเอามาเลี้ยงรวมฝูงเนี่ยจะมีการชนกันค่อนข้างมากนะครับแต่ถ้าเป็นวัวรุ่นวัวสาวเนี่ยเมื่อเราเอามารวมฝูงแล้วเนี่ยจะสามารถเข้ากันได้ดีกว่าจะชนกันน้อยกว่านะครับสิ่งที่ต้องแลกมาจากการซื้อวัวสาววัวรุ่นมาเลี้ยงนะครับก็คือจะต้องใช้เวลาในการเลี้ยงมากขึ้นนะครับโดยปกติแล้วนะครับวัวลูกผสมชาโรเล่เนี่ยถ้ามีน้ำเลี้ยงถึงนะครับมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคเป็นพยาธินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคพยาธิเนี่ย ก็จะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ประมาณอายุสิบแปดเดือนนะครับแต่วัวในคอกของผมเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ค่อนข้างช้านะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าในสองปีแรกเนี่ยที่ระบบการเลี้ยงของผมเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ทำให้วัวเนี่ยขาดน้ำเลี้ยงนะครับแล้วหนำซ้ำก็ยังมีโรคพยาธิระบาดอีกนะครับเลยทำให้ต้องเลี้ยงวัว สองถึงสาม ปีนะครับถึงจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ที่สองปีแรกวัวผมไม่ค่อยสมบูรณ์ที่ขาดน้ำเลี้ยงก็เพราะว่าผมเน้นปลูกหญ้าเพื่อที่จะมาเลี้ยงวัวนี่แหละครับแต่หลังจากที่ผมพบแล้วว่าการปลูกหญ้าให้วัวกินนั้นมันไม่ไหวจริงๆสำหรับกรณีของผมนะครับผมก็เปลี่ยนมาเลี้ยงด้วยอาหาร ที เอ็ม อาร์ ทำให้วัวของผมนั้นก็มีความสมบูรณ์มากขึ้นตอนที่ผมปลูกหญ้าเน้นปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับผมเลี้ยงวัวแค่ยี่สิบตัวเองนะครับ ยังไม่สามารถจัดการให้วัวได้กินอิ่มได้สมบูรณ์เลยนะครับ แต่เมื่อผมเปลี่ยนมาเลี้ยงด้วยอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ ผมสามารถเลี้ยงวัวได้ สี่สิบ ตัว แล้ววัวก็มีความสมบูรณ์มากกว่าเลี้ยง ยี่สิบ ตัวด้วยหญ้าอีกนะครับ ในแง่ของการทำงานการบริหารจัดการฟาร์มวัวคอกวัวก็ทำได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ ทำได้สะดวกขึ้น แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือต้นทุนการเลี้ยงวัวก็สูงขึ้นตามนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบวัสดุที่นำมาผสมเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ ส่วนใหญ่ก็ซื้อนะครับ มีเพียงหญ้าเนเปียและก็กระถินเท่านั้นนะครับ ที่ปลูกเองแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ปัจจุบันนี้ผมมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงวัว สี่สิบ ตัวนี่นะครับ อยู่ประมาณวันละ หกร้อย บาทนะครับ อันนี้คือค่าอาหารเท่านั้นนะครับ หกร้อย บาทนี่คือผมรวมทุกอย่างแล้วนะครับ รวมทั้งฟาง รวมทั้งหญ้าหรือกระสิกระถินที่ผมตัดสับมาให้กินนี่นะครับ ถึงแม้ว่าจะปลูกเองแต่ผมก็ตีราคาเป็นกิโลกรัมละ หนึ่ง บาทนะครับในแต่ละเดือนผมจะมีค่าใช้จ่ายค่าอาหารวัวเนี่ยประมาณเกือบ สองหมื่น บาทนะครับ ถือว่าเป็นต้นทุนที่มากเลยทีเดียว มันก็จริงนะครับว่าถ้าเกิดผมมีแปลงหญ้าเองปลูกหญ้าแล้วก็ตัดหญ้ามาให้วัวกินนะครับ ผมจะไม่ต้องซื้ออาหารให้วัวกินเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ถ้ามองในแง่หนึ่งผมทำงานหาเงินมาซื้อ อาหารให้วัวกินเนี่ย ง่ายกว่าสบายกว่าปลูกหญ้าให้วัวกินนะครับ แล้วก็ตัดหญ้ามาให้วัวกินนะครับ ผมทำงานแต่ละวันแทบจะไม่ได้ออกแดดแทบเหงื่อแทบจะไม่ออกสักหยดเลยนะครับแต่ถ้าผมมาปลูกหญ้าตัดหญ้าให้วัวกินนี่นะครับ เกือบจะทั้งวันนะครับ ผมจะต้องทำงานตากแดดตากลมตากฝนนะครับ ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมทำงานมีรายได้แบ่งรายได้มาเลี้ยงวัวนะมาซื้ออาหารเลี้ยงวัวเนี่ยผมยังมีเงินเหลือที่จะไปใช้จ่ายอย่างอื่นอีกนะครับ แต่ถ้าผมสละเวลาเกือบทั้งวันของผมเนี่ยมาปลูกหญ้า ตัดหญ้ามาให้วัวกินเลี้ยงวัวอย่างเดียวนี่นะครับวัวผมได้อิ่มผมไม่ต้องซื้อก็จริงนะครับ แต่ผมจะไม่มีเงินไปทำอะไรอย่างอื่นเลยนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่า ถ้ามีเงิน สองหมื่น บาทมาซื้ออาหารเลี้ยงวัวนะครับ สู้เก็บเงิน สองหมื่น บาทตรงนี้เอาไว้เลยไม่ดีกว่าหรือ แนวคิดของผมนะครับก็คือ ถ้าผมเก็บเงินเดือนละ สองหมื่น บาท หนึ่งปีเนี่ยผมจะสามารถเก็บเงินได้ สองแสนสี่หมื่น บาท สิบห้า ปีผมจะสามารถเก็บเงินได้ สามล้านหกแสน บาท เงิน สามล้านหกแสน บาทนั้น ผมสามารถ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ประมาณไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ ถ้าผมอยากจะให้เงิน สามล้านหกแสน บาท ใช้ได้ยาวนานกว่านั้นนะครับ ผมก็ต้องแบ่งเงินไปลงทุนกับธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เกิดดอกผลนะครับ จะได้เอาดอกผลนั้นมากินมาใช้นะครับ ไหนๆผมก็ต้องลงทุนอะไรสักอย่างเพื่อจะให้เกิดดอกผลแล้วนะครับ ผมเลือกลงทุนในวันนี้ดีกว่า เพราะว่าค่าเงิน สองหมื่น บาทวันนี้กับค่าเงิน สองหมื่น บาทในอีก สิบห้า ปีข้างหน้า มันมูลค่าไม่เท่ากันนะครับ ผมลงทุนในการสร้างฟาร์มวัวเดือนละ สองหมื่น บาทในวันนี้นะครับ อีก สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ย ผมจะมีธุรกิจฟาร์มวัวที่สามารถสร้างรายได้ให้ผมสร้างกำไรนะครับ ไม่น้อยกว่าปีละ หกแสน บาทนะครับ และที่สำคัญที่สุดรายได้นี้ก็คือเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นทุกปีไปเรื่อยๆไม่จำกัดนะครับ ถ้าผมยังไม่เลิกทำฟาร์มวัวนะครับ และท้ายที่สุด เมื่อผมทำไม่ไหวแล้วนะครับ ผมก็สามารถส่งต่อฟาร์มวัวแห่งนี้นะครับ ให้เป็นมรดกของลูกหลาน ลูกหลานก็จะได้มีอาชีพมีงานทำมีธุรกิจให้บริหารนะครับ สามารถเลี้ยงชีพได้ไม่ต้องไปรับจ้างคนอื่นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงวัวแบบลำบากนะครับ ลูกหลานเราก็ไม่อยากรับช่วงต่อนะครับ ฟาร์มวัวของเราอาชีพการเลี้ยงวัวของเราก็คงจะสิ้นสุดลงแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเราลงทุนกับการสร้างวัวทำให้การเลี้ยงวัวมันไม่ลำบากเกินไปนะครับ ผมก็มีความยินดีมีความสุขที่จะส่งมอบให้ลูกหลานนะครับ เพราะคงไม่มีพ่อแม่คนไหนนะครับ ที่อยากเห็นลูกหลานลำบากใช่ไหมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ